สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้เกลจะพาเข้า rank นะคะ
ค่ะ
แรงเกลเป็น
และอีปิก
Epic IV แล้วนะ ไปเดี๋ยวเราไป ลุยกันเลย
เลย
ไปแรงนะคะ พาเข้าแรงหน่อย สักหนึ่งตาพอ เดี๋ยวรับของก่อน รับของรอ ไปเลยไปเลย เดี๋ยวจองเลนทองก่อน เอ้า แย่งเลนทองกันแล้วสิ เอาแล้วสิ แย่งเลนทองกันแล้วสิ
โอ้โน
Your team is banning.
เดี๋ยวแบนเซเบอร์ก่อน
แบนเซเบอร์เรอร์ก่อน
อ้าว เพื่อนแบนไม่ใช่เกลแบนนี่หว่า
Your team is banning.
แบนเซเบอร์
ไหนอู้แวน แบนตังด้วย
เพื่อนสงสัย เพื่อนถนัด เลนทองเพื่อนบอกว่าเลนทองเยอะเกินไปแล้วอ่ะ
The enemy is picking.
เป็นข้อความแบบ อัตโนมัติอ่ะ
Pick a hero.
Wipe out all the injustice in the world.
สงสัยแม่ต้องไปเล่น
เราสามารถเลือกได้นะแม่นี่
My blood boils
เลือกตรงนี้
ไม่เป็นไร
until the day I die.
เพื่อนจะเอาเลนทองใช่ไหม แม่ก็ต้องเอาเลนกลางแล้วแหละ เสียสละ ผู้เสียสละ
Payback. The enemy is
ก็เอาเลนเดียวเลยสิ
ใช่
ก็เอาเลนเดียวกันไปเลยสิครับ
เดี๋ยวเล่นเลนกลางแทนแล้วกัน เพราะว่าเพื่อนจะ นี่ เกลซ่าเจ๋งมากเพื่อน <laughs> เพราะว่า อะไรรู้ป่ะ
I am vengeance incarnate.
เพราะว่าเพื่อนอาจจะเล่นเลนทองไง
Sanjo.
เกลซ่าเลยต้อง ขยับมาเล่นเลนกลางไง
Your team is I am the moonlight that breaks through the darkness.
Light will fall
มีเสียงนกเยอะมาก
The enemy is
prey to shadow.
เลย
picking.
เราต้องใช้บาดัง อ๋อ
I am more than a weapon.
อุ้ยแม่มีเวกซาน่าด้วย
ฝั่งนู้นหรือเปล่า
ใช่ ฝั่ง นู้นมีเวกซาน่า
Even when all is forlorn.
เว็กซาน่าก็คือที่ว่าแปลงร่างใหม่
ตัวที่จะ
เอามาอีกคนหนึ่งเสกอะไรมาไม่รู้คนตัวใหญ่ๆอ่ะเป็นเหมือนบอสอ่ะ
เสกอะไรมาก็ไม่รู้อ่ะ ใช่และก็จะหายปุย
เอา skin ฟรีละกันระบำนกยูง ลันลาลันลาได้1 วัน
ลาลันลาลัน
กับ21ชั่วโมงลันลาลันลา โหลดนานมากๆรอรอ
Welcome to Mobile Legends!
รอ
เป็นเพราะเน็ตเราหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
5 seconds till the enemy reaches the
หรือว่า โหลดนาน
เน็ตเพื่อน
battlefield. Smash them!
บางครั้งก็เน็ตเราบางครั้งก็เน็ตเพื่อน บางครั้งก็เน็ตหนู เพราะว่าเน็ตหนูไม่ดี
มาแล้วจ้าชุดระบำนกยูงค่ะ ระบำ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 มาแล้วจ้า
สวย นกยูงโคตรโคตรโคตรใหญ่เลยแม่
อลังการมากค่ะ
ปกติ นกจะเป็นตัวสีขาวเล็กๆแต่อันนี้คือแบบโคตรจิหยุ่ยลุย
โคตรจีหยุยเลยใช่ไหม
ใช่
โคตรจีหยุยเลย
อ้าวแล้วทำไมศัตรูไม่มาสักทีอะ
เดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อน
ช่วยไปเพื่อนก่อนแต่แม่แอบก่อน
แอบแล้วเขาเห็นแล้วแหละ
ไม่ต้องแอบเลยเพราะเขาเห็นแล้ว
ไม่ต้องแอบละเขาเห็นละ มาเยอะแยะเลย
Feel my pain.
หายไปแป๊บเดียว มาเยอะแยะเลย เดี๋ยวแกนี่รูปปั้นศักดิ์สิทธิ์แกน
มาเยอะเยอะ ใช่
เอ
หรอ ต้องกดเหรอแม่
<laughs> ต้องกดต้องกดรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ แม่มีรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ
นา
Initiate retreat! Launch attack!
แม่อร่อยไหม
เพื่อนมาหาแล้วตอนเนี้ย
อร่อยไหมแม่
<laughs> เดี๋ยวไปก่อนกลับไปก่อน ตายแล้ว ทีมเราโดนเลือดหยดแรกมาแล้ว First Love
หมายถึงทีมเราโดน first หรือทีมเขา
โดน first โดน
first
first นะตีไปแล้วที่แม่บอกอะคือไปแล้วไง โดน first เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ
The higher you fly, the more you see.
ไปแล้วจ้า ไปช่วยเพื่อนก่อน
The enemy has slain the turtle. Ally has been slain.
แกนเหมือนจะแย่นะตอนนี้ ทีมแม่ โดนไปส่งอะจ้า
ไปโดนสองแล้ว
ใช่ เสียแต้มไป2คนละ กลับบ้านก่อน โอ้โห ข้างล่างโดน เพื่อนจะไม่ไหวนะเนี่ยข้างล่าง
Revenge has blinded me.
เอาแล้ว มาแล้ว มาจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เขาเตรียมเข้าป้อมแล้วจ้า
Slain an enemy.
ได้แล้วจ้า เรียบร้อยหนึ่ง ได้คิวหนึ่งแล้วจ้า
Let us spread our wings.
โอ้โห เพื่อนยังโหดเลย ล็อกปุ๊บ ปุ๊บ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  เพื่อนใจทีมอะ ล็อกปุ๊บไอ้นี่
You don't know how close death
ปั๊บ
ปับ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 
<laughs> เพราะว่าเราเคยโดนจากฝั่งนู้นแล้วไง หลบไม่ได้เลย ล็อกปุ๊บหลบไม่ได้เลย skill กระโดดก็ไม่มีอีกแม่น่ะ
ไม่ใช่กระโดดแม่ flicker
นั่นแหละ นั่นแหละ
หนูเคยใช้ flicker ด้วย หนูไปอยู่ในป้อมแล้วหนูก็ใช้ flicker ออกมา
เรียบร้อย หนึ่งแลกหนึ่งก็ยังดี
Ally has been slain.
Nothing will stop my justice.
ฟิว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  เหมือนตอนนี้เหมือนจะไม่รอดแน่ๆเลย
The enemy has slain the turtle.
I am driven by revenge.
ไม่กล้าเข้าไปอะทำไงดีล่ะ เยอะ ไม่กล้าเข้าไปเลยเดี๋ยวโดนลัด
An enemy has been slain.
You don't know how close death is.
Launch attack!
เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน
Nothing will stop my justice.
เพื่อนล็อกแม่นด้วยอะแกน เขาแบบเข้าไปปุ๊บล็อกปั๊บล็อกอย่างแม่นอะ โอ้ โหโอ้โห
Feel my pain.
มาซะเยอะเลย
My world is the sky!
You have been slain.
เอ้า คนนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอ้เขาซ่อนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยมาปัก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 เลย
Our turret has been destroyed.
มารุมเลย
An enemy has been slain.
โอ้โหเยอะจัด ไม่ไหว
Launch attack! Ally has been slain.
เขายิงปัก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 เลยอะ
I am driven by
มิยะเหรอ แม่
ไม่ใช่เป็นไม้อะ
revenge.
มันเอาไม้แทงแทงแทง แทงอะประมาณนั้นอะ
Turret is under Ally has been slain.
สรุปเป็นนักยิงหรือนักสู้หรือนัก
Come,
น่าจะนัก
ฆ่า
let us spread our wings.
ยิงปะ แบบยิงรัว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 เลยอะ
Our turret is under attack. Our turret has
เนี่ยเนี่ยเนี่ยยิงเนี่ยยิงรัวๆเลย ยิงแบบแรงอะ
รัวๆ
slain an enemy.
โอเคเข้าได้แล้วอีกหนึ่ง แต่เพื่อนล่ะ เพื่อนล่ะ
Our turret is under attack.
เติมของก่อน
Has been an enemy has been slain.
ให้เต็มสูบไป
Killing spree.
อ้าว แย่แล้ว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 
Attack. Okay. Attack the Lord.
The higher you fly, the more you see. Revenge
อ้าวเพื่อนบวกแล้ว
has blinded me.
เพื่อนบวกแล้วจริงปะเนี่ย
Ally has been slain.
เอา
Launch attack!
ไม่เยอะจัง
Your team destroyed a turret. Launch attack!
โอ้ยังเยอะอ่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Our turret is under attack.
โอ้ย
Nothing will stop my justice.
Launch attack! Killing spree.
The higher you fly,
ตอนนี้เหมือนจะไม่รอดยังไง
the more you see.
ก็ไม่รู้อ่ะ
Launch attack! The enemy has slain Lord. Our turret is under attack. Has been destroyed. Good game.
My world is the sky.
Our turret is under attack.
Now,
เมื่อกี้บินก็ดี
all
Ally has been slain.
ไม่ได้บินกลับ
Unstoppable! Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Our turret is under attack. Been destroyed. Launch attack!
คือตาที่เราอัดไว้นี่เหมือนไม่มีความหมายเลยแก
Under attack.
เพราะว่าเหมือนจะแพ้
Launch attack!
รู้สึกนะ รู้สึกได้ทันที
Your turret is under attack.
Feel my pain.
Launch attack!
Fly, let us spread our wings. Revenge has blinded me.
Launch attack! Your turret is under attack.
You don't know how close death is.
Request backup. Our inhibitor turret is under attack. Our inhibitor turret is under attack. Has been slain. Ally has been killing spree.
Revenge has blinded me.
Our inhibitor turret is under attack. Initiate retreat. Our inhibitor turret is under attack.
Feel my pain.
Our turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under attack.
You don't know how close death is.
Ally has been slain.
The higher you fly, the more you see.
เหมือนจะแพ้ย่อยยับแล้วก็ยับเยิน
Nothing will stop my justice.
Our inhibitor turret is under attack. An enemy has been slain. You have slain an enemy. Enemy double kill. The enemy has slain inhibitor turret is under attack.
Vow, let us spread our wings.
Down. Launch attack. Request backup. Our inhibitor turret is under attack.
I am driven by revenge.
Launch attack. Killing spree. Double kill.
นี่อันติ
<laughs> ฆ่าได้สองก็ยังดี
Ally has been
อื
โอ้ย
You don't know how close death
รัวๆเลย จ้ารัว
รัว
is.
ๆรัวๆเลยจ้า เผื่อแม่ได้ MVP อ่ะเนี่ยแกน ไม่แน่
Inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Nothing will stop my justice.
Launch attack! An enemy has been slain. Ally has been slain.
นี่ก่อนนี่ก่อน ไม่รอดนี่ก่อน
Bye. Let us spread our wings. Fear not pain. Revenge has blinded me.
Our base is under attack. Launch attack. Request backup.
เดี๋ยวเติมเลือดก่อน
An enemy has been slain.
เติมเลือดเติมทุกอย่าง ที่มี
Launch attack.
ที่เติมได้
An enemy has been slain. Shut down. Monster kill.
อ้าวเราจะสู้ได้เฉยเลยหรือไงเนี่ย งงเลย
Godlike.
ปงปงปงลงโอ้ยเลือดเกือบหมดอุ้ยกวาดเรียบ แกนไม่แน่อาจจะชนะ
ใคร
ก็ได้
I am driven by revenge.
เกมอาจจะพลิกก็ได้ไม่แน่
เกมมันจะผิด
ใช่ไม่แน่อาจจะพลิกก็ได้
Clear up lanes.
The higher you fly, the more you see.
แต่บวก ก็ได้ละ แม่ค่าได้10แล้วอะ
ว้าว ตายเท่าไหร่
3
Launch attack!
ได้หลอดแล้วอะสลับกันอะ แบบงงๆ
Initiate retreat! Your team destroyed a turret.
Understood. I am driven by revenge.
Initiate retreat! Ally has been slain.
Feel my pain.
Launch attack! Launch attack! Legendary! Legendary! Initiate retreat!
อ้าวแม่ได้เหนือเทพแล้วจ้า เอ้ยเอ้ยบินหนีก่อนบินหนีก่อนบินหนีก่อน บินหนีข้ามประเทศก่อน
Launch attack!
ข้ามประเทศ
แม่เกิดแล้วแม่อาจจะได้
Revenge
MVP ด้วย
has blinded.
You destroyed a turret! Request backup!
Nothing will stop my justice.
ทีมเราบวกสู้ได้นะเนี่ย
Backup! Initiate retreat!
You don't know how close death is.
Okay. Request is under attack!
Vari, let us spread our wings.
Launch attack!
แต่แม่บอกว่าระวัง อ้าว
The higher you fly, the more you see.
อ้าว
Gather for team fight. Do not solo. Understood. Launch attack! Initiate retreat! Legendary!
แม่ฆ่าได้แล้วหนึ่ง
Launch attack!
Vari,
Our base is under
เฮ้ยบ้าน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 ฉัน
attack!
บ้านฉันบ้านฉันบ้านฉัน
Attack the Lord! Initiate retreat!
I am driven by revenge.
Attack the Lord! Clear up lanes.
Higher you fly, my world
Legendary! Ally has slain Lord!
เย้ได้หลอดด้วย
Attack!
แจ่มเลยจ้า
Double kill!
เย้ เกมอาจจะพลิกนะเนี่ย
Revenge has blinded me.
ไม่แต่ไม่พลิกกี่ปี
Launch attack! Your team destroyed a turret.
เกมอาจพลิกได้
Your team destroyed a turret. Ally has been slain. Your team destroyed a turret.
ไปก่อน เลือดน้อยเหลือเกิน โอ้ย ลุ้นลุ้นลุ้นทุกคน ลุ้น ลุ้น มีโอกาสชนะอยู่
Killing spree!
เกมพลิกนะเนี่ย
Request backup.
เดี๋ยวตามหาเพื่อนก่อน
Double kill.
ไปหาเพื่อนก่อน
Feel my pain.
Launch attack! Ally has been slain. Legendary! Launch attack!
Understood.
เย้ เกมพลิกก็ว้ายเกมพลิกทุกคน เกลนึกว่าเกลจะแพ้แล้ว เกมพลิกนะ
Victory!
ว้าย เกมพลิกได้ MVP ด้วย โอ้ ได้ MVP ด้วยค่ะ Epic Comeback แมตช์นี้คุณเสียเปรียบอยู่ 11 แต่ก็พลิกกลับมาชนะได้ ว้าว สุดที่สุด นี่ต้องกดไลค์ให้เพื่อนก่อนนะคะ เพื่อนๆเก่งมากเลย เยี่ยมมากๆ ฆ่าได้ 15 ตัวนะคะ ตาย 3